สบายดีสบายดีตอนสวยพี่น้อง บอกว่าสวัสดีตอนเช้า <laughs> เจ้าขึ้นเบิ่งนี่พากันถือเสียมถือกระตา พี่แต่ข่อยลงมาห่วยพี่นะ มาแต่เฮือนน่ะนะหมู่มื้อเช้านี่ฮอดเฮือนสี่โมงปลาย อืม พากันข่อยขี่มาบ่ฟ้าว เพราะว่าขี่รถทางไกลมีแต่แม่ยิงนี่ ขี่ไวจนหน่อยย่าน นอนบ่พอเท่าไหร่ <laughs> ข่อยตื่นแล้วข่อยมอดฟืนมอดไฟแม่งเงียบห้อยแล้วหมู่มาเอิด ไปไป ไปไสวะ อืมมื้อวานนี่นัดกันข้างในมันบ่ไปมันมามื้อนี้มันไปไป ทางนี้ก็ลูกพูดผิดเอาแหละเอาไปก็ไปดิวะ ทาแนวเปลี่ยนเครื่องก่อน ก็เลยจับเครื่องเก่า กองเม่นอยู่ในพื้นแล้วยังบ่ทันซักเสื้อแขนยาวสองขายาวหมวก แล่น พี่พากันลงมาทงไร่ทงนาพี่ ลงไปห่วยพุ่นเจ้า มาติดตามนำกันเด้อว่าสิได้หน่อหรือสิได้หลายสุดเจ้า โอ้ยหมู่ข่อยมันนำหน้าแล้ว หานำกันเด้อว่ะอืม ปันกูเด้อวันนี้ <laughs> ให้ให้มันได้หลายๆก็สิเจ้าให้มันได้เต็มกระตา ไปติดตามนำกันว่าแต่ข่อยติมาหาหยัง ของดีของดีพี่น้อง แกผู้ใดอันน่ะมักเบิ่งคลิป ช่องข่อยแล้วสิฮู้ดอกว่าข่อย มักกินหยัง ไปติดตามนำกันว่าสิได้น้อยหรือสิได้หลาย ย่างย่างกำลังใกล้สิฮอดเจ้าพวก บรรยากาศลมอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาป๊าดโตเย็นอีหลีหรอ ตาสะออน อยู่บ้านเฮาอยู่เฮือนเฮาแบบว่าร้อนแท้ร้อนว่าพี่น้อง อยู่พี่เพราะว่าลมดีแท้ๆ ไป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  ไปติดตามกันเด้อ เต็มกระตา พอแล้วพี่น้อง นอนนึงนอนนึง เอาซักไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นะขากอกขากล้อง เป็นแล้วนอนนึง นี่เด้ได้แล้ว นอนแรกแห้งหวาน เห็นไหมบ่ มัวๆเนาะ ลมพี่น้อง
โอ้มันเลยหล่อหนึ่ง
นี่ ได้นะ
นี่ก็หล่อ
อ้าลม
หลังจากนี้ก็หาแล้ว
อ้าพี่น้องไปสะออนลม เย็นไม่แห้งเด้ ไปไปน้ำก้นอีเสี่ยว
หา
โอ้ผู้อย่างล้วนๆนะฮะลูก กูได้สอบก็ไปเลิกเลย กูเห็นแล้วกูก็ไป เห็นก็เอา บ่เห็นแล้วก็ ไปหาใหม่ เฮ้อแต่พี่น้องเอ้ยเมื่อยเด้ สอบเขี่ยหา มันแห้งมันแรง ต้องเลยเขี่ยหาเลย ฉันบ่เขี่ยอะไรก็คือสิบ่ได้แหนงก็บ่มี กระตูดกันน้อยน้อยมึงนะฮะ กระตูดนะ น้อยอีกที ให้ไปนี่เขาก็เอาเลยพี่น้องนะยามันพร้อมกัน เถื่อมันออกเท่านี้ เอาแหน่มัน ปล่อยหาไป เสาะหาไปนี่แหละเด็กแหน่มันเห็นบ่ เอาหมดนะแหนงกระปอกกระปูดครับมีเพราะแต่มี ย่าแต่มันบ่มี เขี่ยจนเมื่อยเขี่ยละ อ่ะ นี่คนแบบมั้ง ตามหนอ ตับกับ เออ อี กระปูเสียดายดิ นี่นะ บ่ได้เห็นมัน เขี่ยจะตาตีตะลอกพอสิเห็น กระปูดขาวๆนี่น้อยนะเฮ้ย กระปูดนี่น้อยอย่างชุมเจ้านี่ กระปูดมันออกในป่ามันนี่นะนี่เรือเขาเอาเลยค่ะ กระปูดหน่อไม้เลย กระปูดบริใหญ่ดอกซ้ำนิ้วก้อ อย่ามัน แหนงมันเขาก็ยังเอาแล้วนะ หาหน่อไม้ยามนี่เอามดกระปูดหน่อยหนึ่งเน็กมัน ปลาสมเจ้าปลาไปเบิ่งเสี่ยวคนไม่ได้กระปูดดอกไม้หลายๆนี่นี่กระปูดนิดหน่อยมันนี่เฮาก็เอาเด้อสมเจ้าเด้อ นี่นั่งอีดีนี่ นี่นะ เขียวๆปลามันใหญ่ซะเนาะ กระเทิน น่ะบ่เอามันน่ะ ใส่ใส่ได้ ฮะ นี่มันได้ได้ ใช่
เฮ้ยตายพี่
โอ้ยกำลังว่าสิให้ อ้า เมื่อยเลย เหงาละเคียนะเคียอะไรก็ทำไมเนี่ย อืมบอน โอ้ย เย็นเย็น ปลารดพี่น้อง ในบัวกันปลารดนี่เห็นบ่นี่ นางปลารดนาง นาง ปลารดสองโต ถึงจะ ในห่วยในบวกมีปลารดเลย ปลารด เอาบ่ เอาไหม เฮ้อ สองโตหนึ่งกระเทิน นี่นี่น้ำนี่ กระเทินเชียว โอ้ เมื่อยเลย เขี่ยได้จังเห็นมันก็ โอเคบ่ได้เห็นเด้อดอกไม้นี่ แต่ค่อยเมื่อยละค่อยสินั่งเศร้าเมื่อยก่อน ห่วยตัวนี้ฮะสิออกไปสอดน้ำของพุทธสมเจ้า รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าค่อยว่าแต่ข้อยก็บ่เคยไปสอดสุดแต่ห้วยจักเทื่อ มีแต่เลาะมาแถวนานาน้องนานุ่งแล้วก็กลับ บ่ได้ไปไกลดอก ได้ก็เอาบ่ได้แล้วก็ บ่เป็นหยังหน่อไม้ก็ หาไปนี่แหละ ได้หน่อยดีกว่าบ่ได้ มันต้องได้เขี่ยได้กวาดบ่ซั้นก็บ่ได้มันก็ปูดกระปีดจ้ะ ฮอนแนะนำก่อน กระตาเสียวข่อย <laughs> ข่อยเมื่อยเขี่ยเลย นิ่งหนึ่งข่อย ในของมัน มีแต่กระปูจุ๊บเจ้า อ่ะ ของมันหลายเด้อ มันดู มันดูขวัดมันดูเสาะ โอ้ย มันเมื่อยแล้วข่อยนะเมื่อยพวกพวกกุนกุนอยู่เทิงพวกข่อยนั่งถ่ามาแล้ว เมื่อยเลยเนาะ นอนเด็ก ตื่นเช้ามาฮาวาแหลนตาตีมาอีก นี่เดี๋ยวในหนึ่งนี่ก็พอได้ อันยังสิหล่อไปเรื่อยๆแล้วคุณเจ้าฟูหล่อลงหลุมพอละไปเรื่อยๆ โอ้เสียงลม
อ๋อ
อ๋อตัว
เย็นเลย
เย็นขนาดเลยอยู่หวย
เย็นเลย
อืมขักอะไรนะ ลม นั่งเฝ้ากระตูจุ๊บเจ้า ไปให้หมูมันหา พอชิทายอะนะ วิดีโอให้เจ้าเบิ่งเล็กๆน้อยๆพอก็เมื่อยมาไหวแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะนี่ใช่กระปูด
ดี
โอ้กระปูดจ้ะ
เจาะเอา
โอ้ยกระปูดพี่น้องคนนี้ มึงค่ะสอบไปนี่ได้จังได้นะจะมาสอบก็บ่ได้เนาะ
เออหน่อไม้มันอึด
อ่ะ ไม่อึดเลย
ยามแรกมันเหมือนยามพ้น
บ่คือซื้อเพิ่นได้
โอ้สื่อถึงนะมาหาเอง ลองเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม กระปูดดอกไม้ขาวเจ้านี่ดิ
แซ่บได้ยังไงเนาะ
อ่า เคลียร์หาวันนี้แหละถึงจะไปแห้งแล้งอย่างนี้ เคลียร์ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอา
เอา
ก็คือเห็ดแดงนี่
ได้
เบิ่งเลยนี่ แดงอยู่น้อยแม่นบ่ละแน่ อิ้ว แรกก็ได้ โอ้ยแดงก็แดงแก่ ป้าพี่น้องเหือแตนเหือแตน มันจะกระโปด
นี่เราก็ปู อ่าเขาจะไหนนะไป ปูอยู่เนาะ
หน้าตะกี้น้ำหัวนี่บบกเนาะนางเนาะ
เออเดี๋ยวมันบุกมันเลย มันเลาะนี่เนี่ยกินนี่ เลาะนี่เนี่ย อ่าน ตื่นเสีย โอ้โห
อืม เอาเลยใช่
ข้างหน้ากับรวยไม่ห่วงอี เอา